หญิงสาวชาวอาหรับได้ประนีประนอมและเดินทางมาเยือนประเทศไทย สวัสดีทุกคน ฉันชื่อนาตาล เป็นนักศึกษาอายุ 21 ปี ที่อาศัยอยู่ในประเทศอาหรับ ครั้งนี้ฉันได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อของฉันในประเทศเอเชีย ที่ฉันไปเยือนในทริปจบการศึกษาของฉัน โปรดรับชมจนจบนะคะ ฉันวางแผนเดินทางไป 3 ประเทศในเอเชีย กับเพื่อนสนิทที่มหาวิทยาลัย เพื่อนของฉันคือนาเดียและไอชา เราเรียนคณะเดียวกันและอยู่ชมรมเดียวกัน เลยใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาตลอด แต่หลังจากจบการศึกษา เราจะแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเอง ดังนั้นเราจึงตัดสินใจไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อสร้างความทรงจำสุดท้าย เราเลือกไปจีน เกาหลีใต้ และประเทศไทย ฉันชอบรถและใฝ่ฝันถึงกำแพงเมืองจีนเป็นพิเศษ เลยเสนอให้ไปจีน ไอชาติดละครเกาหลี และสนใจวัฒนธรรมและอาหารเกาหลี เลยตัดสินใจไปเกาหลีด้วย ส่วนประเทศไทยอยู่ไม่ไกลจากจีนและเกาหลี และเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจึงตัดสินใจแวะไปเที่ยวด้วย ประเทศไทยไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา ดังนั้นเราจึงวางแผนที่จะพักแค่คืนเดียว เราเตรียมตัวสำหรับการเดินทางตามความถนัดของแต่ละคน ฉันรับผิดชอบจองร้านอาหาร นาเดียจองโรงแรม และไอชา จองการเดินทาง เราตัดสินใจไปจีนเป็นที่แรก และตื่นเต้นมาก และวันเดินทางจบการศึกษาก็มาถึง
เราสนใจเทคโนโลยีล่าสุด และธรรมชาติที่สวยงามของจีน และได้ไปเยี่ยมชมอาคารทางประวัติศาสตร์ และกำแพงเมืองจีน แต่การเดินทางในจีนแตกต่างจากที่เราคาดไว้มาก และกลายเป็นความทรงจำที่น่าผิดหวัง ที่นี่ฉันจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่น่าตกใจที่เราประสบในจีน เรามาถึงจีนเป็นที่แรกปักกิ่ง เมืองหลวงของจีน เป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์เก่าแก่ และเทคโนโลยีล่าสุด และมีเสน่ห์มาก ในใจกลางเมืองมีตึกระฟ้า และอนุสาวรีย์เรียงราย และผู้คนก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ห่างจากตัวเมืองไปเล็กน้อย เราจะเห็นธรรมชาติที่สวยงามและสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม แน่นอนว่าเราไปกำแพงเมืองจีนด้วย และเมื่อได้เห็นด้วยตาตัวเอง เราก็รู้สึกท่วมท้นกับความยิ่งใหญ่ของมัน และรู้สึกจากใจจริงว่า ดีใจที่ได้มาจีน สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากทำในจีนคือ การนั่งรถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงของจีน ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นรถไฟที่ทันสมัยที่สุดในโลก และมีความเร็วสูงสุดกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟความเร็วสูงด้วยความตื่นเต้น ที่ชานชาลามีขบวนรถดีไซน์เก๋จอดอยู่ และเราก็ประทับใจมาก มันเป็นภาพที่เราไม่สามารถเห็นได้ในประเทศอาหรับ แต่เมื่อเราได้ขึ้นไปจริงๆ เราก็ผิดหวังมาก อย่างแรกคือ มีขยะจำนวนมากถูกทิ้งไว้รอบๆที่นั่งของเรา ที่นั่งก็มีเศษอาหารและซอสติดอยู่ ทำไมเขาไม่ทำความสะอาดให้เรา ทั้งๆที่เราขึ้นจากสถานีต้นทาง เราจ่ายเงินแพงเพื่อที่จะได้เดินทางอย่างสะดวกสบาย แต่แค่ที่นั่งสกปรก ก็ทำให้เรารู้สึกแย่มาก นอกจากนี้ มารยาทของผู้โดยสารก็แย่มาก ทุกคนคุยกันเสียงดังและฟังเพลงในรถไฟจนไม่ได้ยินเสียงประกาศในรถไฟเลย แถมยังมีคนกินอาหารที่มีกลิ่นแรงอีกด้วย เมื่อฉันลองค้นดูว่าพวกเขากินอะไร ฉันก็พบว่ามันคือ เต้าหู้เหม็น ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์รูปจากเต้าหู้หมัก มันเหม็นมากและทำให้ฉันรู้สึกไม่สบาย แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีคนทิ้งขยะหลังจากกินเสร็จแล้วลงบนทางเดิน หรือวางไว้บนที่นั่ง ทำไมพวกเขาไม่ทิ้งในถังขยะที่มีอยู่ในรถไฟ สิ่งที่ฉันรู้สึกไม่สบายใจเป็นพิเศษคือ การที่เด็กๆวิ่งไปรอบในรถไฟและเตะที่นั่งของเรา ชายหนุ่มคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเรา ก็จงใจเตะที่นั่งของเรา เราเตือนเขาหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ฟัง การส่งเสียงดัง การเตะที่นั่ง การทิ้งขยะยังพอทนได้ แต่ฉันได้เห็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเชื่อยิ่งกว่านั้นอีก มีคนสูบบุหรี่ในพื้นที่ปลอดบุหรี่ และดื่มเหล้าส่งเสียงดังในรถไฟ ฉันตกใจมาก นี่มันที่ไหนกันแน่ ฉันหลงเข้ามาในมิติอื่นหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วฉันก็รู้สึกถึงอันตรายต่อตนเอง เพราะทุกคนทำอะไรตามใจชอบ กลิ่นในรถไฟก็แย่ลงเรื่อยๆ เราเมารถ และแทนที่จะสนุก เราก็ต้องพยายามอดทนอย่างเต็มที่ ในที่สุด เราก็มาถึงสถานี แล้วคิดว่าจะหนีจากพื้นที่ที่ไม่พึงประสงค์ได้ แต่แม้แต่หลังจากลงจากรถแล้ว ก็มีแต่เรื่องน่าผิดหวัง แม้จะเดินไปตามถนนในเมืองก็มีก้นบุหรี่และเศษอาหารตกอยู่ และมีกลิ่นเหม็นไปทั่ว เราต้องละหมาดวันละ5 ครั้งตามหลักศาสนา แต่ไม่มีสถานที่ที่เราจะละหมาดได้ในเมืองที่เต็มไปด้วยขยะ ในที่สุดเราก็พบสถานที่ที่ไม่มีคนในตรอกซอกซอย และเก็บขยะออกไปเล็กน้อยเพื่อละหมาด แต่มันไม่ใช่สถานที่ที่เราจะทำได้อย่างสงบสุข บอกตามตรง ฉันกังวลว่าฉันจะละหมาดได้ถูกต้องหรือเปล่า ในที่สุด การเดินทางไปจีนที่ฉันตั้งตารอคอยก็จบลงด้วยความผิดหวังมากมาย จีนเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีล่าสุดและธรรมชาติที่สวยงาม แต่น่าเสียดายที่มันไม่เหมาะกับเรา บางทีสถานที่หรือช่วงเวลาที่เราไปอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่อยากไปจีนอีกเป็นครั้งที่สอง เราเดินทางต่อไปยังเกาหลีใต้ โดยไม่สามารถเพลิดเพลินกับจีน หรือการละหมาดได้เลย
เมื่อพูดถึงเกาหลีก็ต้องนึกถึงเมกะของ K-POP ใช่ไหมคะ เราเป็นแฟนตัวยงของ K-POP ดังนั้นเราจึงตั้งตารอที่จะไปเกาหลีมาก แต่การพักของเราในเกาหลีก็เหมือนกับในจีน มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันจะอธิบายให้ละเอียดค่ะ เมื่อมาถึงเกาหลีเราก็เดินสำรวจเมืองก่อน เมื่อเทียบกับจีนแล้วเกาหลีมีนักท่องเที่ยวมากกว่า และบรรยากาศก็คึกคักกว่า บนถนนที่มีแผงลอยเรียงราย อาหารและของจิปาถะหลากสีสันก็ปรากฏแก่สายตา มีกลิ่นหอมของกิมจิและต๊อกบกกี้หลายชนิดลอยมา เมื่อฉันคิดว่าฉันหิวแล้วและมองดูนาฬิกาก็เป็นเวลาบ่ายแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะทานอาหาร เหตุผลก็คือเราได้จองตั๋วรถไฟความเร็วสูง เพื่อเดินทางไปยังเมืองอื่นในเกาหลี ฉันได้ยินมาว่ารถไฟความเร็วสูงของเกาหลี เร็วพอๆกับรถไฟความเร็วสูงของจีน ประสบการณ์รถไฟความเร็วสูงในจีนเป็นสิ่งที่พวกเราลืมไม่ลง แต่ฉันก็กังวลว่ารถไฟความเร็วสูงในเกาหลีจะเป็นเหมือนกัน แต่ฉันมีภาพลักษณ์สุภาพและใจดี และไอดอลที่ฉันชอบทุกคนก็เป็นคนเกาหลี ดังนั้นฉันจึงเชื่อว่าเกาหลีต้องเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมแน่ ฉันพยายามลืมความบอบช้ำจากจีนขณะคุยกับนาเดียที่รักเกาหลีมากๆ แต่เมื่อขึ้นรถไฟความเร็วสูงของเกาหลีสถานการณ์ก็ไม่ต่างจากจีนมากนัก ฉันเคยคิดว่าคนเกาหลีมีการศึกษาดี แต่เอเชียก็คงเหมือนกันหมดทุกที่สินะ ฉันอยากจะคิดว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะต้องเจอเรื่องแบบเดียวกันในเกาหลี หลังจากที่ผิดหวังในจีนแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องอยู่ในเกาหลีต่อไป การเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางเป็นเรื่องยาก และไหนๆก็มาแล้วก็ต้องสนุกสิ เราคิดอย่างนั้นและพยายามอย่างเต็มที่โดยไม่ยอมแพ้กับการพักในเกาหลี เราคิดว่าถ้าเราสามคนอยู่ด้วยกันที่ไหนก็สนุกได้ และหัวเราะเยาะความล้มเหลวในจีนและเกาหลี แต่มีบางอย่างที่เราหัวเราะไม่ออกจริงๆ ฉันเสียใจหลายครั้งที่คิดว่านี่คือทริปจบการศึกษาและน่าจะยกเลิกไปซะ ก่อนอื่นเราไปร้านอาหารเกาหลีที่จองไว้เพื่อทานอาหาร พนักงานเป็นมิตรมากและเข้ามาคุยกับเรา พวกคุณมาจากต่างประเทศหรอ หน้าตาไม่เหมือนคนเกาหลีเลยมาเที่ยวหรอ ใช่ค่ะ อาหารแนะนำของร้านนี้คืออะไรคะ ถ้ามาเกาหลีต้องกินซัมเกียบซันนะ อร่อยมากเลย ซัมเกียบซันเป็นอาหารที่ทำจากหมูใช่ไหมคะ เราทานหมูไม่ได้เพราะเหตุผลทางศาสนา มีอาหารแนะนำอย่างอื่นไหมคะ ฮะ ไม่กินซัมเกียบซันจริงๆหรอ มาเกาหลีก็ไม่มีความหมายนะสิ พระเจ้าคงให้อภัยสักครั้งหรอก เออ ไม่ใช่ปัญหานั้นค่ะ ช่วยแนะนำอาหารอย่างอื่นได้ไหมคะ แต่พนักงานก็ไม่ยอมฟังเลย เขายัดเยียดซัมเกียบซันให้เราตลอดเวลา เรารู้สึกเบื่อหน่ายและกำลังจะออกจากร้าน ทันใดนั้น พนักงานก็ตะโกนว่า เอ้ย จะไปไหน ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะ แล้วก็วิ่งตามมา ฮะ เงินอะไรคะ เรายังไม่ได้กินอะไรและยังไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ หมายความว่ายังไงคะ ไม่กินซัมเกียบซันเนี่ยเสียมารยาทมากเลยนะ ถ้าสั่งแล้วก็ต้องจ่ายเงินสิ เราไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดเลยแม้แต่น้อย ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เราร้องไห้และเถียงกับพนักงาน แต่พนักงานก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้เลย เราไม่อยากอยู่ที่นี่แม้แต่วินาทีเดียวจริงๆ ในที่สุดเราก็ถูกบังคับให้จ่ายค่าอาหารที่ไม่ได้กินและไม่อยากจ่าย และมุ่งหน้าไปโรงแรมด้วยอารมณ์ที่แย่ที่สุด หลังจากนั้นเราสามคนก็ไม่ได้คุยกันเลย นั่งรถบัสที่ขับหวาดเสียวและในที่สุดก็มาถึงโรงแรมและเช็คอิน เนื่องจากไม่มีเวลาเราจึงตัดสินใจละหมาดที่มุมหนึ่งของทางเข้า แต่ฉันรู้สึกเบื่อหน่ายและอยากจะย้อนกลับไปวางแผนการเดินทางใหม่ทั้งหมด นอกจากนี้ห้องพักที่โรงแรมนี้ก็แตกต่างจากในรูปสิ้นเชิง มันทั้งแคบเล็กและสกปรก เป็นห้องที่แย่มาก เราปรึกษากัน3คนว่าต้องไปตรวจสอบที่ front และมุ่งหน้าไปที่ front เพื่อสอบถาม ก็ได้รับคำตอบว่าห้องนี้ถูกต้องแล้ว เราสงสัยว่านี่เป็นห้องที่บริการลูกค้าจริง ๆ หรือเปล่า เพราะมันทั้งแคบและสกปรก แต่ถ้าเราไม่มีที่นอน เราก็คงต้องทนต่อไป ไม่มีพื้นที่ให้ละหมาดเลย และเราหงุดหงิดถึงที่สุดแล้ว ฉันก็คิดว่ากลับบ้านดีกว่ามั้ง แต่ถ้ากลับบ้านก่อนกำหนดก็ต้องเสียค่ายกเลิกสูง แต่เราเจอเรื่องแย่ขนาดนี้ไทยแลนด์ก็คงเหมือนกันสิ ด้วยความรู้สึกอย่างนั้น เราจึงมุ่งหน้าไปยังไทยแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่เราวางแผนจะไปเป็นของแถม แต่บอกตามตรงว่าเราไม่ได้คิดอะไรแล้ว นั่นก็เพราะประสบการณ์ของเราทำให้เราคิดได้แค่ว่าเอเชียเป็นกลุ่มประเทศแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามเหตุผลที่เรามุ่งหน้าไปยังไทยแลนด์ ก็เพราะค่ายกเลิกมันสูงมาก และเราไม่อยากให้พ่อแม่เป็นห่วง อย่างไรก็ตามเราจะพักแค่คืนเดียว แค่ไปแล้วถ้าเจอเรื่องแย่ๆ ก็กลับประเทศตัวเองได้เลย
เราสามคนรู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะ ประเทศไทยเป็นแบบนี้หรอ แต่ทันทีที่เรามาถึงประเทศไทยและถึงสนามบิน เราก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันแตกต่างออกไป แต่เนื่องจากประสบการณ์ที่ไม่ดีในจีนและเกาหลี เราจึงไม่ได้แวะที่ไหน และตรงไปเช็คอินที่โรงแรมทันที โรงแรมนั้นหรูหรากว่าที่พักที่เราเคยพักมามากจนเทียบกันไม่ได้ และเราสามคนก็รู้สึกโล่งใจ แต่เมื่อนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เราก็กังวลว่าอาจจะถูกเรียกเก็บเงินจำนวนมาก นอกจากนี้เรายังกังวลว่าอาจจะมีแค่ front ที่หรูหรา แต่ห้องพักอาจจะเก่าโทรมอีกก็ได้ นอกจากนี้จากประสบการณ์ในจีนและเกาหลี เราก็กังวลว่าในประเทศไทยอาจจะมีการเลือกปฏิบัติและอคติต่อชาวมุสลิมด้วยเช่นกัน ขณะที่กำลังมุ่งหน้าไปยังห้องพักด้วยความรู้สึกเช่นนั้น พนักงานโรงแรมก็เข้ามาทักทาย เราคิดว่าคงจะโดนพูดจาไม่ดีใส่แน่ๆ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดรออยู่ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการโรงแรมของเราค่ะ ดิฉันชื่อมาลีค่ะ ขอประทานโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเป็นชาวมุสลิมหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ มีปัญหาอะไรเหรอคะ ฉันสงสัยในตัวคุณมาลีพนักงานคนนั้น บางทีชาวมุสลิมอาจจะพักที่โรงแรมไม่ได้ หรือเขาจะพูดอะไรทำนองนั้น แต่คุณมาลีก็ยังคงสงบและสุภาพ
ไม่ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ จริงๆ แล้วโรงแรมของเรามีห้องพิเศษที่เรียกว่ามุสลาสำหรับให้ชาวมุสลิมละหมาดได้ค่ะ เลยอยากจะขออนุญาตนำทางไปให้ค่ะ เอ๊ะ ห้องสำหรับละหมาดเหรอคะ ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันประหลาดใจ ฉันเคยได้ยินว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ทำไมถึงให้ความสำคัญกับมุสลาในโรงแรมล่ะ คุณมาลีอธิบายอย่างใจดี ใช่ค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ แต่เนื่องจากมีผู้คนจากทั่วโลกที่มีศาสนาแตกต่างกันมาเยือน โรงแรมของเราจึงได้จัดตั้งมุสลาเพื่อให้ชาวมุสลิมได้พักอย่างสะดวกสบายค่ะ เนื่องจากท่านไม่สามารถไปมัสยิดได้ เราจึงคิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ หากมีผู้ที่ต้องการละหมาด เราก็จะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ค่ะ สุดยอดไปเลย ใจดีขนาดนี้ประทับใจมากเลย ได้ยินว่ามีมุสลาเลยตัดสินใจมาพักที่นี่ ดีใจจริงๆ ขอบคุณมากค่ะคุณมาลี ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ ฉันรู้สึกขอบคุณคุณมาลีมากจนน้ำตาจะไหล ฉันไม่เคยคิดเลยว่าในประเทศไทยจะให้ความใส่ใจกับชาวมุสลิมได้ขนาดนี้ นี่คือการต้อนรับที่อบอุ่นและรอยสยามที่เขาพูดถึงกันสินะ ฉันรู้สึกมีความสุขจริงๆ เป็นครั้งแรกที่มาประเทศไทย เมื่อคุณมาลีนำทางฉันเข้าไปในมุสลา ฉันก็ได้พบกับภาพที่ไม่น่าเชื่อตื่นตาตื่นใจ เอ๊ะ ทำไมมุสลาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มุสลานั้นเป็นห้องที่สะอาดและสวยงามมาก พื้นปูด้วยพรม บนผนังประดับด้วยตัวอักษรอาหรับ และมีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการละหมาดครบครัน การมีมุสลาที่สมบูรณ์แบบในโรงแรมของไทยช่างเหมือนฝันจริงๆ ฉันประทับใจจนน้ำตาแทบไหล สุดยอดไปเลยนะประเทศไทย เขาคิดถึงพวกเราขนาดนี้เลยนะ ไม่ใช่แค่เราหรอก ชาวมุสลิมคนอื่นๆ ก็คงดีใจเหมือนกัน นี่เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณจริงๆด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เป็นประเทศที่วิเศษกว่าที่เราคิดไว้มาก และเราก็รักประเทศไทยมาก จนขยายเวลาการพักออกไปอีก1 สัปดาห์ เพราะเป็นเอเชียเหมือนกัน แต่กลับรู้สึกว่าเป็นที่สุดจริงๆ โรงแรมก็รีบหาห้องว่างให้เราทันทีเมื่อเราขยายเวลาการพัก และพนักงานทุกคนก็ใจดีมาก ดังนั้นเรา3คนจึงตัดสินใจออกจากกรุงเทพและไปที่เชียงใหม่ เพื่อสัมผัสวัฒนธรรมล้านนาและธรรมชาติที่สวยงาม เราเดินทางด้วยรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่ง จริงๆ แล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะนั่งรถไฟ แต่เราคุยกันว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีขนาดนี้คงไม่เป็นไรเนาะ ถ้านั่งแล้วเจอเรื่องไม่ดีก็ลงสถานีถัดไปก็ได้นี่นา ใช่ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ถ้าเป็นการเดินทางด้วยรถไฟ ความทรงจำอันเลวร้ายจากจีนและเกาหลีก็คงจะย้อนกลับมา บอกตามตรง ฉันเคยคิดว่าประเทศไทยอาจจะมีส่วนที่แตกต่างจากจีนและเกาหลีมาก แต่รถไฟอาจจะเหมือนกันก็ได้ แต่ความกังวลนั้นก็ไร้สาระทันทีที่มาถึงชานชาลา ฉันก็สังเกตเห็นว่า ผู้คนเข้าคิวรอรถไฟมาถึงอย่างเป็นระเบียบ คนที่มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ก็วางกระเป๋าไว้ข้างหน้าตัวเองเพื่อไม่ให้เกะกะกับคนอื่น และถ้าเด็กๆขยับออกไปแม้แต่น้อย พ่อแม่ก็จะบอกว่าอย่าทำอย่างนั้น อันตรายนะ จะรบกวนคนอื่น ฉันคิดว่าช่างเป็นความรักที่ลึกซึ้งอะไรนี่ เด็กๆก็เข้าใจและเชื่อฟังด้วย การที่เด็กเล็กจะเข้าใจเมื่อถูกบอกนั้น ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่ได้รับความรัก ด้วยสิ่งนี้เพียงอย่างเดียว ฉันก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของคนไทย สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ ประตูของรถไฟหยุดตรงหน้าแถวคนที่เข้าคิวพอดีเป๊ะ และที่ได้ยินมาทีหลังก็คือ นี่ไม่ใช่การปรับโดยเครื่องจักรแต่เป็นการขับเคลื่อนด้วยมือคน และการหยุดรถก็เช่นกัน ฉันประทับใจมากกว่าพนักงานขับรถไฟจะชำนาญการขนาดไหน นอกจากนี้ภายในรถไฟก็เงียบสงบและสะอาดมาก ที่นั่งก็สะอาดเหมือนเพิ่งเปลี่ยนใหม่ และมีกลิ่นหอมมาก ฉันรู้สึกเกรงใจที่จะคุยกับนาเดียและไอชาที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยซ้ำ มันเงียบมากจริงๆ นี่คือรถไฟของไทย ซึ่งแตกต่างจากจีนและเกาหลีโดยสิ้นเชิง และฉันรู้สึกถึงความมีระดับจากการเดินทางที่เคยนั่งมาอย่างสิ้นเชิง ฉันคิดว่าประเทศไทยคงจะสร้างวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมนี้ขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ว่าจะไปที่ไหนในประเทศไทย ฉันก็ไม่รู้สึกไม่ดีเลย แต่กลับรู้สึกเหมือนได้สัมผัสกับสิ่งที่น่าทึ่ง ในทางกลับกัน มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเราเองก็ต้องทำตัวให้ดีด้วย นอกจากนี้หลังจากนั้นเราไปร้านอาหารไทยต้นฉบับ แต่ฉันเพิ่งรู้ว่าอาหารไทยจะอร่อยขนาดนี้ มันอร่อยมากจนไม่เกินจริงที่จะบอกว่าอร่อยที่สุดในบรรดาอาหารที่ฉันเคยกินมา และฉันก็กินจนอิ่ม มีคนบอกว่ามีไม่น้อยคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อมาลิ้มรสอาหารไทย ซึ่งฉันก็เข้าใจได้เลยจริงๆ ฉันได้ลองกินหลายอย่าง แต่ทุกอย่างก็อร่อยมาก และสัมผัสได้ถึงความพิถีพิถันในการทำ แล้วฉันก็ประหลาดใจกับร้านสะดวกซื้อมาก สินค้าที่ขายในร้านสะดวกซื้อทุกร้าน มีคุณภาพสูงและราคาถูก และการให้บริการลูกค้าก็ยอดเยี่ยม จีนให้ความรู้สึกเย็นชา ส่วนเกาหลีก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายและไม่สนใจความเป็นส่วนตัว แต่การเดินทางในประเทศไทยสำหรับเรานั้นเหมือนสวรรค์เลยทีเดียว ความงามและความอบอุ่นของประเทศไทยได้ทิ้งความประทับใจและความซาบซึ้งใจไว้ในใจของเรา การบริการและรอยยิ้มของคนไทยนั้นยอดเยี่ยม จนเทียบไม่ได้กับประเทศอื่น นอกจากนี้แม้ว่าในประเทศไทยการให้ทิปจะไม่ใช่ข้อบังคับ แต่คุณภาพการบริการก็อยู่ในระดับโลก เราต้องการแสดงความขอบคุณและพยายามจะให้ทิป แต่พนักงานก็รับไว้ด้วยความถ่อมตัวและรอยยิ้ม การได้รับบริการที่ใส่ใจขนาดนั้นช่างเหมือนฝันจริงๆ เราได้ขจัดความเข้าใจผิดใด ๆ ที่มีต่อประเทศไทย และคนไทยในตอนแรกออกไปจนหมดสิ้น แม้แต่ตอนที่โรงแรมเต็ม พนักงานก็ยังจัดการหาห้องพักในโรงแรมในเครืออื่นให้เราอย่างเป็นทางการ ความเอาใจใส่เช่นนี้ เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ทุกวันตลอด 2 สัปดาห์ที่เราอยู่ประเทศไทย และในวันสุดท้ายของการเดินทาง เราได้ชมทิวทัศน์ยามค่ำคืนจากมหานครสกายวอล์กและย้อนรำลึกถึงความทรงจำในการเดินทางที่ผ่านมา ทิวทัศน์นี้ส่องประกายราวกับอัญมณีและตราตรึงใจเรา ที่นั่นเราได้ให้สัญญากันว่าจะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดตลอดไป และจะเดินทางด้วยกันต่อไปแม้ว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ประสบการณ์ในการเดินทางครั้งนี้ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสามคนแน่นแฟ้นขึ้นมาอีก หลังจากกลับประเทศ เราก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย และใช้ชีวิตวัยทำงานที่ยุ่งเหยิง แต่เราก็ยังคงรักษาสัญญาและไปเยี่ยมประเทศไทยด้วยกัน3คนปีละครั้ง การเดินทางครั้งนี้เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลาย และลืมความเครียดจากการทำงาน ความรู้สึกขอบคุณต่อประเทศไทยนั้น เกินคำบรรยาย ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แบ่งปันเรื่องราวการเดินทางนี้กับทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบ หากคิดว่าน่าสนใจโปรดกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ นอกจากนี้หากมีความคิดเห็นหรือคำขอใดๆ โปรดแสดงความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย รอชมวิดีโอถัดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ